สวัสดีครับ ใน EP นี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการทำให้ Windows Boot เร็วขึ้นเวลาเปิดเครื่องนะครับ ตามปกติแล้วนะครับ เครื่องของบางคนที่ใช้ฮาร์ดดิสก์แบบจานหมุนอยู่ หรือฮาร์ดดิสก์ SSD หรือฮาร์ดดิสก์แบบไหนก็ตามนะครับ แล้วก็มีส่วนของซอฟต์แวร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยทำงานหรือว่าเครื่องบูตช้าในเวลาเปิดเครื่องเนี่ย มันก็มีส่วนสำคัญอยู่ไม่น้อยนะครับ ส่วนหลักๆเลยก็คือเป็นสาเหตุมาจากซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับ ที่ทำงานอยู่บนระบบของเรานะครับ เวลาเราเปิดเครื่องขึ้นมา เราตั้งให้โปรแกรมเหล่านี้ทำงานอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะไปเลือกปิดโปรแกรมเหล่านี้นะครับ ก็เป็นอีกทางหนึ่งในการตั้งค่าแบบง่ายๆนะครับ ที่ทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์เราบูตเร็วขึ้นในเวลาเปิดเครื่องนั่นเองนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้ซอฟต์แวร์พิเศษหรือซอฟต์แวร์เฉพาะทางนะครับ มาช่วยจัดการตรงนี้นะครับ บางทีเนี่ยเราไปตั้งค่าการทำงานบางตัวนะครับ ที่ลดหน่วยความจำหรือลดความสามารถบางอย่างเนี่ยมันทำให้เครื่องบูตขึ้นเร็วก็จริงอยู่ แต่ว่ามันก็จะลดประสิทธิภาพในเรื่องของการทำงานอย่างอื่นลงไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการแก้ไขที่ดีที่สุดก็จะเป็นวิธีที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้นะครับ ขั้นแรกนะครับ เวลาที่เราเปิดเครื่องมานะครับ อยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าทุกท่านจะฟังทันไหม
Run dialog, type the name of a program, folder, document, or internet resource, and Windows will open it for you. Open colon, combo box collapsed. Edit Alt plus O selected www, Google, com.
โอเคนะเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับลดความเร็วลงนิดนึงนะครับ เผื่อท่านที่อาจจะฟังไม่ทัน
Variant premium rate 35. Rate 30. Rate 25. Rate 30.
โอเคนะครับ น่าจะอยู่ที่
Configuration saved.
30 ก็น่าจะพอได้นะครับ
Desktop.
อันดับแรกเลยนะครับ ให้เมื่อเราอยู่ในหน้า Desktop เวลาเราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ เราอยู่หน้า Desktop แล้วให้เราใช้คำสั่ง Windows R ไปที่ Run ครับ
Run dialog, type the name of a program, folder, document, or internet resource, and Windows will open it for you. Open colon, combo box collapsed. Edit Alt plus O selected www.
นะครับ ผมก็จะลบออก พอมาอยู่ที่หน้า Run แล้วนะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า msconfig นะครับ m
M.
ไมนะครับ แล้วก็ s Sierra Config นะครับ C
C
Cherry
O
O Oscar
N
N November
F
F Foxtrot I India
I G.
G Golf นะครับ MS Config นะครับ หลังจากนั้น Enter เข้าไปครับ
Text unavailable. Depth system configuration dialog. General property page. Load all device drivers and services. Load basic devices.
ตรงนี้นะครับจะเป็น System Config นะครับ เมื่อเราเข้ามานะครับ เราจะอยู่ที่หน้าของ General Property นะครับ ก็คือการตั้งค่า System ของหน้าทั่วไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราใช้คำสั่ง Control Tab ไปที่ Startup นะครับ
Boot property page second. Services property page. Note that some secure startup property page to manage startup items. Use the startup section of Task Manager. Open Task Manager. Open Task Manager link.
เมื่อเราอยู่ที่หน้าของ Startup เรียบร้อยแล้วนะครับ เราลอง NVDA Tab ฟังดูนะครับ
Open Task Manager link focus linked.
มันจะอยู่ที่หน้าของลิงก์ในส่วนของ Open Task Manager นะครับ ให้เรา Space Bar เข้าไป
Space. Task Manager. List of items data grid.
นะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นโปรแกรมที่มีผลต่อการทำงานของเครื่องเวลาที่เราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ จะช้าหรือเร็วเนี่ย ส่วนหนึ่งมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าโปรแกรมเหล่านี้นะครับ ได้ถูกเรียกใช้ตั้งแต่ตอนที่เปิดเครื่องใหม่ๆเลยจนถึงเครื่องทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะไปเลือกปิดโปรแกรมที่เราไม่จำเป็นที่ต้องใช้งาน เพื่อที่จะทำให้เครื่องเราทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ วิธีการเลือกนะครับ ก็เลื่อนลูกศรขึ้นลงนะ ครับ
Startup I.
ตอนนี้มันอยู่ข้างบนสุดแล้วนะครับ
Xbox App Services Tree View Item Focus selected read only with 4 columns left.
อันแรกก็จะเป็น Xbox นะครับ ก็แต่ละเครื่องก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ในส่วนของโปรแกรมที่ทำให้ช้าแล้วเราไม่ใช้นะครับ เราไม่จำเป็นที่ต้องใช้เนี่ยให้เราปิดไว้ ในส่วนที่โปรแกรมที่เราได้ใช้ก็เราก็เปิดไว้อย่างเช่นโปรแกรมเสียงเนี่ยครับ เราเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่ๆ เราจำเป็นที่ต้องใช้โปรแกรมเสียง เราก็ไม่ต้องเลือกปิดนะครับ แล้วก็อีกมีอีกกรณีหนึ่งก็คือเป็นโปรแกรมที่เราไม่รู้จักนะครับ โปรแกรมที่เราไม่รู้จักผมไม่แนะนำให้ปิดนะครับ ให้เปิดไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าบางทีมันก็จะเกี่ยวกับพวกระบบต่างๆ ถ้าเราปิดไปก็จะมีการ มีผลกับการทำงานนะครับทำให้เราเข้าไม่ถึงบางส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เลือกปิดเฉพาะโปรแกรมที่เราแน่ใจนะครับ อย่างผม
Startup item colon, Windows Security Notification.
Windows Security นะครับ ผมใช้ Antivirus อยู่แล้วนะครับ ผมก็ปิดไว้นะครับ
Startup item colon, WebEx level 1.
WebEx เนี่ยครับ WebEx ตัวนี้เป็นโปรแกรมประชุมนะครับ โปรแกรมประชุม เวลาเปิดเครื่องมา ผมไม่ต้องการให้มันเปิดเครื่องเปิดโปรแกรมอัตโนมัติ ผมต้องการที่จะเปิดใช้เองนะครับ ผมก็ปิดนะครับ วิธีปิดก็คือกดเมื่อเลื่อนมาที่โปรแกรมนั้นนะครับ แล้วให้เรากดปุ่ม Application นะครับ
Context menu.
แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมาครับ
Enable E.
ถ้ามันเปิดอยู่ เวลาเรากดแอปพลิเคชันแล้วเลื่อนลูกศรลงมา มันจะบอกว่า disable นะครับ ตอนนี้ผมปิดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเวลาผมกดแอปพลิเคชันเนี่ยเลื่อนลูกศรลงมา มันจะให้ enable enable ก็คือการเปิดใช้งานนะครับ ถ้ามันขึ้นว่า enable แสดงว่ามันปิดใช้งานอยู่ ถ้ามันขึ้นว่า disable แสดงว่ามันเปิดใช้งานอยู่นะครับ ตอนนี้มันจะสลับกัน ในการเลือกก็แค่ enter แค่นั้นครับ ตอนนี้ผมปิดอยู่แล้วนะครับ ผมก็ไม่เลือกนะครับ ผมก็ escape ออกไป
Task Manager. Startup item colon, Waves Max Audio Service Application Level 1.
ตัวนี้ครับ Wave Max Audio ตัวนี้น่าจะเป็นที่เครื่องเป็น Sound Card นะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว Sound Card แต่ละเครื่องเนี่ยของแต่ละคนเนี่ยชื่ออาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ก็จะคล้ายๆกัน แล้วเดี๋ยวผมจะกดแอปพลิเคชัน แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมาให้เป็นตัวอย่างครับ
Startup item colon, VMware Tray Process. Startup item colon, Waves Max Audio Service Application Level 1.
นะครับเดี๋ยวดู
Context menu. Disable D.
เห็นไหมครับ ตอนนี้มันเปิดใช้งานอยู่เวลาเรากดแอปพลิเคชันเราเลื่อนลูกศรลงมา มันก็จะเป็น disable นะครับ ถ้า enter ไป เวลาเรา start หรือ reboot เครื่องขึ้นมาใหม่เนี่ย โปรแกรมเสียงก็จะไม่ทำงาน เพราะว่าเราปิดไว้นะครับ ก็แนะนำให้เปิดไว้นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องปิดนะ ครับ
Task Manager. List of
นะครับ
Startup item colon, VMware Tray Process.
VMware นะครับ VMware พวกนี้นะครับ ก็ปิดได้นะครับ
Startup item colon, USB audio class driver control.
USB Audio นี่ก็เป็น Sound Card ของผมอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ
Startup item colon, USB audio class driver.
อันนี้ก็ USB อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ
Startup item colon, Unigram level 1.
Unigram นะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมโซเชียลนะครับ ผมก็จะปิดไว้นะครับพวกนี้ที่ผมปิดไว้เนี่ย เราสามารถที่จะเรียกใช้เองได้โดยที่เราจะเปิดตอนที่เราใช้งานเท่านั้นนะครับได้นะครับ เวลาที่เราเปิดเครื่องขึ้นมา ไม่จำเป็นที่ต้องให้มันเปิดอัตโนมัตินะครับ
Startup item colon, terminal level 1.
Terminal ก็คือพวก Command Prompt นะครับ ก็จะปิดไว้
Startup item colon, Spotify level 1.
Spotify ก็จะปิดไว้นะครับ ไม่จำเป็นนะครับ
Startup item colon, Skype level 1.
Skype ก็ปิดไว้นะครับ
Startup item colon, Realtek HD audio.
Realtek ก็เป็น Sound Card นะครับ ก็เปิดไว้นะครับ
Startup item colon, Pulse Secure Desktop Client level 1.
Prosecure นะครับก็คือ ตัวนี้เป็น VPN นะครับที่ผมลงไว้นะครับ ก็ถ้าเราไม่ใช้บ่อยๆ ไม่ได้ใช้เป็นประจำก็ปิดไว้นะครับ ใครที่ใช้บ่อยๆ ก็เปิดไว้นะครับ
Startup item colon, Power ISO Virtual Drive Man.
Power ISO นะครับ ก็ไม่ได้ใช้บ่อยก็ปิดไว้นะ
Startup item colon, Phone link level 1.
Phone ก็ปิดไว้นะครับ
Startup item colon, Messenger level 1.
Messenger ก็ปิดไว้
Startup item colon, Logitech Set Point Event Manager.
Logitech Mouse นะครับ ก็ปิดไว้
Startup item colon, iTunes Helper level 1.
iTunes Helper ปิดไว้นะครับ
Startup item colon, Intel Registered Graphics.
Intel Register Graphic ตัวนี้เป็นการ์ดจอนะครับ ก็เปิดไว้ก็ได้นะครับ ไม่แนะนำให้ปิดนะครับตัวนี้
Startup item colon, Google Drive collapsed level 1.
Google Drive ก็เปิดไว้นะครับ เพราะว่าเราเปิดเครื่องมาเราก็จะให้มันซิงค์อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ เพื่อไฟล์ของเราจะได้อัปเดต
Startup item colon, Google Chrome level 1.
Google Chrome ก็เปิดใช้เองนะครับ ปิดไว้เลย
Startup item colon, Dropbox collapsed.
Dropbox ก็เปิดไว้ก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นพวกคลาวด์อีกตัวหนึ่งนะครับ ไฟล์เราจะได้อัปเดต
Startup item colon, Cortana level 1.
Cortana ก็ปิดไว้ก็ได้ครับ
Startup item colon, Avast App Launch Component.
Avast เป็น Antivirus นะครับ
Startup item colon, Adobe Updater Startup U.
Adobe Updater ปิดไว้นะครับ
Startup item colon, Adobe GC Invoker.
Adobe GC ก็ปิดไว้นะครับ
Startup item colon, AcroTray level 1.
Acrotrace นะครับ ก็คือ Acrobat Reader นะครับ Acrobat Pro นะครับ ก็ปิดไว้นะครับ
Startup item colon, Microsoft Teams level 1.
Microsoft Teams ก็ปิดไว้
Startup item colon, Unigram level 1.
Unigram ปิดไว้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เราก็พอเลือกได้ทั้งหมดนะครับ ให้มั่นใจนะครับว่าโปรแกรมไหนที่เราไม่ใช้ให้เราปิดไว้ โปรแกรมไหนที่เราใช้บ่อยให้เราเปิดไว้ โปรแกรมไหนที่เราไม่รู้จักพยายามอย่าไปทำอะไรมันนะครับ ก็ตัวนี้เป็น 3 หลักการสำคัญสำคัญนะครับ เสร็จแล้วนะครับแท็บลงมาครับ
Name sorted, ascending, header item, fewer details button. Disable button, disable Alt plus Alt plus A.
ก็ disable all ตัวนี้นะครับ disable all ตัวนี้ถ้าใครจะปิดทั้งหมดก็แท็บมาตรงนี้ ไม่แนะนำให้ทำนะครับ ไปทำเองดีกว่า
Tab control, tab control, startup tab selected.
เสร็จแล้วก็มีประมาณนี้ครับ หลังจากนั้น alternate F4 ออกไปเลย
System configuration dialog to manage startup items. Use the startup set OK button.
นะครับ เสร็จแล้วก็แท็บลงมาที่โอเค
Desktop list, up.
นะครับ หลังจากนั้นก็ลองทำการ restart เครื่องดูครับ แล้วก็จะรู้สึกว่าเครื่องเราทำงานได้เร็วขึ้นตอนที่บูตเปิดเครื่องใหม่ๆนะครับ ลองนำไปใช้กันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ